ราชมังคลา นึกถึงวันเก่า นึกถึงเรื่องเก่า วันที่เคยมีแต่เรา นึกถึงเรื่องราวแต่เวลาเปลี่ยนว่าไง ความรักเราเปลี่ยนไม่เหมือนเคย
บันทึกการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายของวงค็อกเทล บทสรุปการเดินทางกว่า 22 ปี
มา พยายามลืมเพื่อลบล้างความเสียใจ ไม่อยากต้องเป็นคนคอยเจ็บทนอยู่เรื่อยไป ต่อฉันยืนรักเธอมาเท่าไรเธอไม่เคยเข้าใจ คนจะไปฉันรั้งไว้ไม่ได้ บอกตัวเอง ช่าง มัน เธอ
COCKTAIL Ever Live
ส่งเสียง
ลำนำแห่งการอำลาของวงร็อกที่ทุกคนรัก จากกลุ่มเพื่อนวัยมัธยม ที่ทุ่มสุดพลังเพื่อหวังออกอัลบั้ม ออกเดินทางไกลกว่า 36,000 ไมล์ผ่านหมื่นหยดน้ำตา และหลากความทรงจำ จนกลายเป็นวงแถวหน้าของวงการ เปลี่ยนทุกเสียงของดนตรีการ กลายเป็นตำนานที่ทุกคนไม่มีวันลืม
ชั่วชีวิตฉันชะตาฉันเขียนมันเองแต่ชีวิตฉันไม่อาจจะเขียนเธอเป็น ของฉันได้
ทุกความทรงจำถูกรวมไว้ในคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ ที่ราชมังคลากีฬาสถาน เส้นชัยที่ศิลปินทุกชีวิตในไทยต่างใฝ่ฝัน ไม่ใช่แค่วงที่ใส่เต็ม แต่ยังรวมถึงทีมงานเกเร ผู้จัดคอนเสิร์ตแถวหน้าของเมืองไทย ใส่เต็มงาน production แสงสีเสียง เพื่ออรรถรสที่ครบทุกโสตประสาท โดยมีแรงบันดาลใจ จากวรรณกรรมนรกของดันเต้ Dante's Inferno พาผู้ชมเต็มอิ่มกับโชว์คอนเสิร์ตที่แบ่งออกเป็น 9 องค์ ผ่านหลากห้วงอารมณ์ที่ยังทุ้มอยู่ในใจ
บอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร
โดยวงค็อกเทลเปรียบเสมือนเวอร์จิลกวีผู้กล่อมเหล่าวิญญาณผู้หลงทาง ก่อนนำพาไปสู่สวงสวรรค์แห่งอิสรภาพจากทุกสิ่ง บรรเลงความตื่นเต้น นำพาทุกจินตนาการโลดแล่น บรรเลงความตื่นเต้น นำพาทุกจินตนาการโลดแล่นบนเวที กับโชว์ยาวนานกว่า 4 ชั่วโมง เสริมทัพความยิ่งใหญ่โดย 28 Orchestra วงออเคสตรากว่า 79 ชีวิต ร่วมด้วย The Call Us คณะประสานเสียงกว่า 100 ชีวิต ขับเคลื่อนผ่านปลายบาตองของทฤษฎีณพัทลุง วาทยากรไทยฝีมือสากล รวมกับวงค็อกเทลจนเกิดเป็นสุดยอดการแสดงสดของเหล่านักดนตรีกว่า 186 ชีวิตบนเวทีเดียว
ในคืนแสงจันทร์ส่องระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้าจ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อ เรา
เสริมทัพแขกรับเชิญสุดพิเศษ ตั้งแต่โบกี้ไลออน ตูนบอดี้สแลม ป๊อปโปเตโต้ เจ๋งบิ๊กแอส ฟักกลิ้งฮีโร่ คิววงฟลัว และยิ่งใหญ่ที่สุด ก็อดซิลล่า ราชันแห่ง monster ขนาดมหึมา
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ เธอมีหัวใจ ฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนสิหัวใจของฉันมีแค่เธอมีความสุขส่งเสียงหน่อยแล้ว เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน Yeah.
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสีสันสุดท้ายแห่งการอำลาที่ไร้ซึ่งความอาลัย บทสรุปแห่งเสียงดนตรี ที่ทุกคนพร้อมกอดมันไว้ในความทรงจำอย่างไม่มีวันปล่อยวางตลอดกาล
มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและแท้จริงของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย เธอยังมีน้ำใจฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อย เรื่อยไป ฉันยังดีไม่พอและจะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
COCKTAIL Ever Live เต็มอิ่มกับบันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตได้แล้ววันนี้ที่ Netflix เท่านั้น
ในบัตรหลุมส่งเสียง โปรดเธอให้น้ำตา
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรักเพลงไหนของค็อกเทลที่สุด
ร้องโปรดเธอให้
ถ้าคุณรักความบันเทิง และก็อดซิลล่าเหมือนพี่โอม ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
เราไม่ตายร้องไห้มันจนตายแล้วเธอจะรักกันอีกครั้งหนึ่ง